One, two, three, four.
สวัสดีค่ะ และนี่คือวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
และนี่ก็คือภาพบรรยากาศวันแรกที่น้องๆนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งได้ก้าวเข้าสู่รั้ววิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครศรีธรรมราชของเราค่ะ พี่เหมยอยากทราบไหมคะว่าน้องๆจะเป็นอย่างไรกันบ้าง
อยากทราบค่ะพี่จุ้งงั้นเราไปดูกันเลยดีไหมคะ
ดีค่ะพี่เหมยตามมาเล
ตามมาเลยค่ะ
ย
วันนี้นะคะเป็นวันแรกนะคะที่น้องๆปีหนึ่งได้เข้ามาที่นี่นะคะ เราอยากจะเจอน้องๆมากเลยค่ะว่าน้องๆนะคะ ที่มาที่นี่วันแรกนะคะ รู้สึกอย่างไรบ้าง แต่ก่อนไปดูนะคะพี่จุ้งคะรู้สึกยังไงบ้างคะตอนนี้
รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ที่จะได้เจอน้องๆ แล้วก็พี่เหมยอยากรู้ไหมคะว่าน้องๆเขาจะรู้สึกตื่นเต้นเหมือนเราไหมตอนที่เราเข้ามาเรียนที่นี่แรกๆอะค่ะ
งั้นเราไปหาน้องๆกันเลยดีกว่าพี่จุ้ง
ไปกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
ตามเลยค่ะ และนี่นะคะเป็นห้องที่น้องๆอยู่ข้างในค่ะกำลังลงทะเบียนกันอยู่เลยค่ะพี่จุ้งงั้นเราไปหาน้องๆกันเลยดีไหมคะ
ดีเลยค่ะพี่เหมยตามมาเลยค่ะ นั่นไงคะพี่เหมยน้องๆของเรากำลังลงทะเบียนกันอยู่ พี่เหมยเห็นไหมคะ
เห็นแล้วค่ะพี่จุ้งงั้นเราไปหาน้องๆกันเลยดีไหมคะ
ดีค่ะ ตามมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ตาพี่นะ
สวัสดีค่ะพี่ตันพี่นัทและนี่ก็คือพี่ปีสามของวิทยาลัยเราเองค่ะ
นี่นะคะก็เป็นน้องๆนะคะปีหนึ่งที่เข้ามาที่นี่นะคะเป็นวันแรกนะคะเราก็อยากจะถามความรู้สึกของน้องๆทั้งสองคนเลยนะพี่จุ้งงั้นเราเริ่มถามกันเลยไหมคะ
ถามมาเลยค่ะพี่เหมย
งั้นเรามาเริ่มที่คนแรกกันนะคะสวัสดีค่ะน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องพลอยค่ะ
แล้วน้องล่ะคะ
ชื่อน้องบีมค่ะ
แล้วบ้านน้องน้องอยู่กันที่ไหนกันคะ
น้องอยู่กระบี่ค่ะพี่
น้องอยู่หาดใหญ่ค่ะ
โหบ้านอยู่ไกลมากค่ะพี่เหมยอุตส่าห์มาเรียนถึงนครศรีธรรมราชกันเลย
นั่นสิคะพี่จุ้งงั้นเราเริ่มถามกันเลยดีกว่านะคะเออน้องๆคะมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะวันนี้ที่เข้ามาอยู่ที่นี่เป็นวันแรกแล้ว
ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ แล้วก็เอ่อกลัวๆบ้างค่ะ
แล้วน้องล่ะคะ
น้องก็เหมือนกันค่ะหน่อยว่าน้องต้องมาไกลบ้านแล้วก็แบบว่าไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ต้องมาอยู่เอ่อที่ไม่ใช่จังหวัดตัวเองด้วยอะค่ะ
อืมแสดงว่าต้องมีความกังวลมากๆเลยนะคะงั้นพี่จุ้งเราเริ่มถาถามแบบสำรวจดีกว่าไหมคะพี่จุ้ง
ดีเลยค่ะพี่เหมย
งั้นพี่ขออนุญาตถามหน่อยนะคะเออน้องคิดอย่างไรกับระบบการรับสมัครของสถาบันการศึกษาที่นี่มั้งคะ
ค่ะน้องเอ่อน้องรู้สึกว่าแบบเหมือนตอนน้องเข้าไปในหน้าเว็บไซต์ใช่ไหมคะเขาก็จะมีแบบว่าขึ้นแนะนำแล้วก็ให้น้องเข้าไปกรอกข้อมูลแต่ว่าการตอบกลับของข้อมูลอาจจะมีล่าช้าไปบ้างค่ะ
น้องนะคะ
ส่วนน้องนะคะเอ่อน้องคิดว่าการประชาสัมพันธ์ของวิทยาลัยยังยังไม่ทั่วถึงแล้วก็เวลาเข้าไปดูในเว็บไซต์ก็ยังไม่อัปเดตข่าวสารเลยอย่างเช่นใน Facebook อย่างนี้ค่ะก็ไปหาหาแล้วไม่เจอหาแล้วก็ยังเป็นข้อมูลเก่าอยู่ค่ะ
โอ้ขอบคุณมากค่ะงั้น
แล้วน้องคิดว่าระยะเวลาในการรับสมัครเหมาะสมไหมคะ
น้องคิดว่าเหมาะสมค่ะ
แล้วเอกสารแบบฟอร์มอันนี้เข้าเข้าทันรวดเร็วถึงใจไหมคะ
ค่ะน้องว่าแบบฟอร์มมันก็ละเอียดดีค่ะพี่
แล้วน้องคิดว่าการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารโอเคไหมคะ
ค่ะสำหรับการประชาสัมพันธ์อ่าสำหรับน้องที่ ที่ไม่เคยเข้ามาเลยนะคะก็รู้สึกว่าโอเคดีค่ะแต่ว่าอาจจะมีแบบว่าล่าช้าไปนิดหน่อยแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรค่ะพี่
งั้นขอบคุณมากๆนะคะน้อง เดี๋ยวพี่จะประสานกับอาจารย์ที่วิทยาลัยนะคะ
ค่ะต้องมีความกังวลหรืออะไรไหมคะที่ว่าได้เข้ามาที่นี่แล้ว
กังวลนิดหน่อยค่ะพี่กลัวว่าจะปรับตัวไม่ได้เพราะมาจาก จังหวัดที่ไกลบ้านแล้วก็มีความคิดถึงที่บ้านแล้วก็ครอบครัวพ่อแม่อยู่ค่ะ
อุ๊ยงั้นไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะคะเรา ปรึกษาพี่ตาลแล้วก็พี่นัทดูไหมคะเพราะว่าเขาอยู่ที่นี่มาตั้งสามปีแล้วนะคะเผื่อเขาจะให้ความรู้แล้วก็สามารถผ่อนคลายความเครียดได้นะคะงั้นเราลองถามพี่ๆกันเลยนะคะ
ค่ะ ถ้าน้องๆเครียดจากการเรียนนะคะ น้องๆนะคะ สามารถผ่อนคลายด้วยการทำกิจกรรมนะคะ วิทยาลัยเรามีกิจกรรมมากมายนะคะ เราไปถามพี่นัทกันได้เลยค่ะ
ครับน้องๆไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลเรื่องการเรียนนะครับเพราะว่าวิทยาลัยของเราเนี่ยมีกิจกรรมให้น้องๆทำยามว่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องกีฬา เราก็จะมีสนามเปตองสนามฟุตบอลให้น้องๆได้เลือกเล่นนะครับแล้วก็ยังมีห้องฟิตเนสให้น้องไปออกกำลังกายอีกด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับก็ยังมี อ่าห้องดนตรีให้น้องๆไปพักผ่อนไปนั่งเล่นได้เลยนะครับ
โอ้ยทำให้น้องๆรู้สึกผ่อนคลายขึ้นมาเลยไหมคะโอ้ยต้องขอบคุณพี่ทั้งสองคนและน้องทั้งสองคนด้วยนะคะที่มอบคำตอบของเรานะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
งั้นเราไปหาน้องคนอื่นต่อดีไหมคะพี่จุ้ง
ดีค่ะพี่เหมยตามมาเลยค่ะ
ตามมาเลยค่ะ อุ้ย
อุ้ยน้องๆของเราหน้าตาสลวยไม่แพ้รุ่นเราเลยนะคะพี่เหมย
เริ่มจากน้องคนนี้ไหมคะอุ้ยใส่แว่นองค์ทรงเครื่องนี้ต้องดูเป็นเด็กเลยจีเนียส
หรือว่าเป็นเด็กเรียนคะพี่เหม
เราลองถามน้องดูไหมคะ
ย เอาเลยค่ะพี่เหมย
สวัสดีค่ะน้องชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะพี่ ชื่อแพรค่ะ
อุ้ยชื่อเพล
ชื่อเพราะซะด้วยค่ะพี่เหมย
อุ้ยน้องมาจากที่ไหนคะเนี่ย
น้องมาไม่ใกล้ไม่ไกลเลยค่ะโรงเรียนปากพนังค่ะ
หูยเด็กในนครศรีธรรมราชเองนี่ค่ะพี่เหมย
แล้วพี่จู้แล้วคนข้างๆล่ะคะ
ใครเอ่ยหน้าตาคุ้นๆเหมือนน้องโรงเรียนเราเลยค่ะเหมย ชื่ออะไรคะ
ชื่อป๊อปค่ะ
หูยน้องป๊อป
งั้นเริ่มที่น้องแพรคนแรกเลยก่อนนะคะพี่จุ้งว่าพี่อยากจะถามน้องแพรว่าเออเรื่องราคาการเปิดรับสมัครของที่นี่ค่อนข้างที่จะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ราคาการรับสมัครนะคะถึงจะแพงนิดหน่อยนะคะแต่ว่าคุ้มค่าที่ได้เข้ามาเรียนในที่นี่ค่ะ
นี่ขอบคุณมากเลยค่ะงั้น
ถามน้องป๊อปโตนะคะ น้องป๊อปคิดว่าระบบขัดข้องไหมคะ ในขณะที่น้องป๊อปกำลังกรอกใบสมัครอะค่ะ
ค่อนข้างช้าเลยค่ะพี่เพราะว่าการแจ้งอะไรของวิทยาลัยที่นี่ค่อนข้างช้าเป็นอย่างมากเลยค่ะ
ตอนนั้นเราช้าเหมือนกันเนาะเหมยเนาะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าพี่พี่ก็จะหวังว่าต่อไปก็จะพัฒนาแล้วก็จะทำให้ดีขึ้นนะคะ เพื่อให้น้องๆรุ่นต่อไปได้เข้ามาอย่างสะดวกเงียบง่ายเหมือนเดิมนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยและนี่นะคะดูสิคะ
พี่พี่ๆของเราค่ะ
ดูแลน้องถึงที่เลยผมมือบ๊ายบายกันหน่อยค่ะ อุ้ย
และจากการสำรวจนะคะ พบว่าน้องๆก็มีปัญหานิดหน่อย และนี่คือผลสำรวจที่น้องๆได้ตอบกลับมาค่ะ
จากตารางพบว่านักศึกษาของสถาบันพระบรมราชชนกมีความพึงพอใจต่อระบบการรับสมัครในระดับมาก โดยมีการจัดระดับความปลอดภัยหรือกำหนดสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูล อยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่จุดหนึ่งเก้า รองลงมาคือ มีผังลำดับขั้นตอนและระยะเวลาการรับสมัครอย่างชัดเจน อยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่จุดหนึ่งเจ็ด และความเหมาะสมของจำนวนรอบที่เปิดรับสมัครอยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่จุดหนึ่งห้า และน้อยที่สุดเท่ากัน สาม ข้อ คือ การทำงานของระบบมีความรวดเร็ว ระบบการรับสมัครมีความเสถียร และความเหมาะสมของค่าธรรมเนียมในการสมัครอยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ยเท่ากับ สามจุดเจ็ดเก้า การแปลความหมายระดับคะแนนได้แปลผลระดับความพึงพอใจของนักศึกษาต่อระบบการรับสมัครนักศึกษาของสถาบันพระบรมราชชนก โดยใช้ค่าเฉลี่ยของผลคะแนนเป็นตัวชี้วัดในการวิเคราะห์ มีรายละเอียดดังนี้ ค่าเฉลี่ย สี่จุดห้าหนึ่ง ถึง ห้า หมายถึงระดับความพึงพอใจมากที่สุด ค่าเฉลี่ย สามจุดห้าหนึ่ง ถึง สี่จุดห้า หมายถึงระดับความพึงพอใจมาก ค่าเฉลี่ย สองจุดห้าหนึ่ง ถึง สามจุดห้า หมายถึงระดับความพึงพอใจปานกลาง ค่าเฉลี่ย หนึ่งจุดห้าหนึ่ง ถึง สองจุดห้า หมายถึงระดับความพึงพอใจน้อย และค่าเฉลี่ย หนึ่ง ถึง หนึ่งจุดห้า หมายถึงระดับความพึงพอใจน้อยที่สุด